สวัสดีครับ วันนี้นะครับก็คือกับผมนาย Noppawit INKONG จะมาพูดเรื่องของการป้องกันโรคเอดส์นะครับ โดย เนื้อหารายวิชา เอดส์ศึกษานะครับ โดย โรคเอดส์นะครับก็คือเป็นโรคเชื้อจากเชื้อไวรัส HIV นะครับ ซึ่งเป็นเชื้อไวรัสที่ก่อให้เกิดภูมิคุ้มกันบกพร่อง ซึ่งตัวเชื้อ HIV เนี่ยมันจะไปทำลายตัว CD4 CD4 เนี่ยเป็นเม็ดเลือดขาวชนิดหนึ่ง นะครับทำให้ภูมิคุ้มกันโรค ของร่างกายเราเนี่ยมันลดต่ำลง พอภูมิคุ้มกันโรคมันลดต่ำลง มันก็ทำให้เรามีโอกาสที่จะติดเชื้อฉวยโอกาสต่างๆได้นะครับ เช่น พวกวัณโรคหรือปอดบวม หรือว่า พวกที่เขาติดเชื้อ HIV เนี่ย ถ้ายังมีระบบภูมิคุ้มกันที่ดีเนี่ย เราก็จะเรียกว่าเป็นผู้ติดเชื้อ HIV แต่ถ้าติดเชื้อ HIV แล้วภูมิคุ้มกันมันต่ำลงจนกระทั่งแบบมันเกิดภูมิคุ้มกันบกพร่องอย่างเงี้ยครับ เราจะเรียกว่าเป็นผู้ป่วยเอดส์ นะครับ คราวนี้นะครับ ระหว่าง HIV กับเอดส์เนี่ยมันต่างกันยังไง HIV ก็คือเป็นเชื้อไวรัสที่สามารถทำลายภูมิคุ้มกันของร่างกายได้ ซึ่งจะไปจับกับ CD4 ก็คือเป็นเม็ดเลือดขาวครับ ทำให้ภูมิคุ้มกันบกพร่อง ถ้าไม่รักษาเนี่ยจะทำให้เป็นเอดส์นะฮะ แต่ว่าโรคเอดส์เนี่ยคือการที่เราติดเชื้อ HIV มานานแล้ว แล้วก็แบบระดับของเม็ดเลือดขาว CD4 ในร่างกายมันต่ำมาก ต่ำประมาณ200ได้อะครับ ทำให้ร่างกายเนี่ยมันไม่สามารถที่จะ มีภูมิคุ้มกันไปต้านโรคได้ ก็สามารถที่จะติดเชื้ออื่นๆได้ อย่างพวกวัณโรคหรือปอดบวมที่ได้กล่าวไว้ครับ สาเหตุการติดต่อโรคนะครับ ก็คือการมีเพศสัมพันธ์โดยไม่ป้องกันนะครับ หรือบางคนมีหลายคู่นอน แล้วก็ไม่ได้สวมถุงยางอนามัย นะครับ ทำให้มีโอกาสที่จะติดเชื้อ HIV ได้ แล้วก็การใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้ป่วย HIV นะครับ ก็คือเราก็ไม่รู้นะว่าใครเป็นโรคบ้าง ใครไม่เป็นโรคบ้างนะครับ แล้วก็ อาจจะเกิดจากการติดต่อจากแม่สู่ลูก ก็ควรมีการตรวจก่อนนะครับ ก่อนที่จะมีลูก การระยะการติดเชื้อนะครับ จริงๆมันจะแบ่งเป็น4ระยะ แต่แค่จะแบ่งเป็นทั้งหมด3ระยะหลัก ระยะแรกเนี่ยจะมีอาการมีไข้หนาวสั่นคลื่นไส้อาเจียน แล้วก็มีผื่นตามตัวนะครับ ก็อาจจะ มีอาการอื่นเพิ่มด้วย แต่เป็นอาการในระยะเริ่มต้นนะครับ ในระยะกลางเนี่ยจะไม่แสดงอาการชัดเจนนะครับ แต่ในระยะเอดส์เนี่ยจะมีน้ำหนักที่ลดลงละ เริ่มมีไข้ แต่ว่าจะเป็นการเรื้อรังมากขึ้น ปวดท้องเรื้อรัง ท้องเสียเรื้อรัง สายตาพร่ามัว หรือว่ามีโรคอื่นแทรกซ้อนด้วย อะไรแบบนี้ครับ ใครบ้างล่ะที่ควรที่จะไปตรวจเชื้อ HIV ก็คือคนที่มีคู่นอนหลายคนหรือมีเพศสัมพันธ์โดยที่เราไม่ป้องกัน นะครับหรือคนที่ใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่น หรือคนที่ มีแผนที่แบบอยากจะมีบุตรหรือกำลังตั้งครรภ์อะไรแบบนี้ครับหรือมีการอาการคล้ายการติดเชื้อฉับพลันแล้วก็ เสี่ยงสัมผัสเชื้อตัว HIV อะครับ การป้องกันที่ทำได้ก็คือ 1 ก็คือสวมถุงยางอนามัยในขณะมีเพศสัมพันธ์แล้วก็งดใช้เข็มฉีดยาร่วมกับผู้อื่นถ้าเราสงสัยว่าเราได้รับเชื้อหรือเปล่าให้ไปตรวจเลือดก่อนเลยแล้วก็การตั้งครรภ์เนี่ยไม่ควรได้รับยา AZT เพื่อที่จะต้านไวรัสไม่ให้ เชื้อเนี่ยลงไปสู่ลูกได้ ขอบคุณครับ